สุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่สาธุชน พุทธมามกะ ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในสมบุญบรรยายธรรม เช่นเคย วันนี้ก็มาในเรื่องของ สาธยาย หรือบรรยายเป็น บุคลาธิฐาน วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่องสมบูรณ์ชาแนลนี่ขอให้ท่านทั้งหลาย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจิต ตามติดใจและกระดิ่ง ให้สมบูรณ์ชาแนล วันนี้ก็มาในเรื่องของพระมหานาคเถระ มหานาคเถระคาถา ยัสสะ สัพพพรหมจารีสุติ อาธิกาอายสมโต มหานาคัตตเถระ เถรัสสะ คาถาตินะณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงคัมภีร์เถระคาถา เถระคาถา กันที่ 68ว่าด้วยพระมหานาค เถระคาถาเป็นต้น สืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่สาธุชน พุทธ ที่เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามพระอรรถกถา คาถาที่ยกขึ้นไว้เบื้องต้น แห่งเทศนานี้ เป็นคาถาแห่งพระมหานาคเถระเจ้า ซึ่งมีเรื่องมา ว่าพระเถระเจ้าองค์นี้ก็ได้กระทำอธิการกุศล ไว้ในสำนักพระพุทธศาสนา ในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน อยู่ในภพนั้นๆ ก็ได้เกิดในตระกูลหนึ่งในขั้ง พระกกุสันทะพุทธเจ้าได้พบพระกกุสันทะพุทธเจ้า เสด็จไปนั่งประทับเจริญ ฌานอยู่ที่ โคนต้นไม้ต้นหนึ่งในป่า ก็มีใจเลื่อมใสศรัทธา ได้ถวายผลไม้ ด้วยบุญกุศลอันนั้น ทำให้ ได้เวียนตายเวียนเกิดอยู่ในเทพยดาและมนุษย์ตลอดกาลนาน มาถึงพุทธกาลนี้ได้เกิดเป็นบุตรของ มัทุวาเสถพราหมณ์ในเมืองสาเกต มีชื่อว่ามหานาค เวลาเติบโตขึ้นก็ได้เห็นพระปฏิหาริของพระควัมบดีเถระเจ้า แล้วเกิดความเลื่อมใส ได้ออกบรรพชาในสำนักพระเถระเจ้าตั้งอยู่ในโอวาทของพระเถระเจ้า แล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นในคัมภีร์อปทานจึงว่าพระเถระเจ้าองค์นี้กล่าวไว้ว่า พระกกุสันทะ สัมมาสัมพุทธเจ้า สำเร็จ ธรรมทั้งปวง ได้หลีกออกจากหมู่ไปสู่ป่าโดยลำพังพระองค์เดียว ทรงเจริญฌานอยู่ในระหว่างภูเขา ข้าพเจ้าได้เห็นแล้วก็ได้ถวายผลไม้แก่พระองค์ การที่ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ แก่พระกกุสันทะพุทธเจ้านั้น ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้จัก ทำให้ข้าพเจ้าไม่รู้จักทุกขติ อยู่ กระทั่งจนบัดนี้ ในบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้เผากิเลสให้สิ้นแล้ว ได้ถอนภพทั้งปวงแล้ว ได้ทำลายเครื่องผูกให้ขาดไปแล้ว ได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด อภิญญาหกแล้ว ก็ได้กระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ เมื่อท่านได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว อยู่ด้วยวิมุตติสุข ก็ได้เห็นพวกภิกษุ สัพพวัคคีไม่เคารพ ต่อเพื่อนพรหมจรรย์ จึงได้กล่าวสั่งสอนขึ้นหกคาถาว่า ยัสสะ สัพพรหมจาริสุ คาลโว นุปลัพพติ ปริหายติ สัทธัมมา มุตโฉมัชโฉ อัปปโม ละเกยะถา เป็นต้น ซึ่งมีเนื้อความว่า ภิกษุใดไม่มีความเคารพต่อเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกษุนั้น ย่อมเสื่อมจากพระสัทธรรมเหมือนปลา ในน้ำน้อย ภิกษุใดมีความเคารพต่อเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกษุนั้น ย่อม ไม่งอกงาม ภิกษุนั้นย่อมไม่งอกงามในพระสัทธรรม เหมือนกับพืชที่เน่าในนาฉะนั้น ภิกษุใดไม่มีความเคารพต่อเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อมห่างไกลจากนิพพาน ในศาสนาของพระธรรม ในศาสนาของพระธรรมราชาภิกษุใดมีความเคารพต่อเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อม ไม่เสื่อมจากพระสัทธรรมเหมือนปลาในน้ำมาก ภิกษุใดมีความเคารพต่อเพื่อน พรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกษุนั้น ย่อมงอกงามในพระสัทธรรมเหมือนกับ พืชอันดี ที่บุคคลหว่านลงในนาฉะนั้น ภิกษุใดมีความเคารพต่อเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ภิกษุนั้น ย่อมอยู่ใกล้นิพพาน ในศาสนาของพระธรรมราชาดังนี้ ในคำของพระเถระเจ้าองค์นี้มีคำอธิบายว่า บุคคลเหล่าใดประพฤติธรรม มีศีลเป็นต้นเสมอกัน บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าเพื่อนพรหมจรรย์ ใจความก็คือได้แก่ผู้ที่ประพฤติธรรมร่วมกัน คำว่าความเคารพนั้น ได้แก่ การกระทำความเคารพ มีคุณธรรมเป็นเครื่องหมาย คำว่านิพพานนั้นได้แก่การทำให้กิเลสสิ้นไป คำว่า พระธรรมราชานั้นได้แก่พระสัทธรรม ได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมทำให้สัตว์โลกยินดีด้วยธรรม อันเป็นโลกิยะและโลกุตระ คำว่าอยู่ใกล้นิพพาน ในศาสนาของพระธรรมราชานั้น คือนิพพานย่อมมีเฉพาะในศาสนา ของพระพุทธเจ้า ไม่มี ในศาสนาอื่น ผู้ใดไม่มีความเคารพต่อเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมห่างไกลจากนิพพาน หรือห่างไกลจากศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้ที่มีความเคารพย่อมอยู่ใกล้พระนิพพานดังนี้ ท่านทั้งหลาย เป็นพระ ภิกษุสามเณร หรือ ภิกษุณี สามเณรีทั้งหลาย ก็อยู่ด้วยกันด้วยความเคารพ ให้ความอบอุ่นแก่กันแก่ผู้ใหญ่ ให้ความ อบอุ่นแก่ผู้น้อย ไม่ถือตนรังเกียจกัน อยู่ด้วยกัน พระพุทธองค์จึงว่าหรือข้าจึงว่า อยู่เหมือนพระ กินเหมือนพระ เดินเหมือนพระไปเหมือนพระนอนเหมือนพระ อยู่ง่ายกินง่ายฉันง่าย ท่านทั้งหลายพุทธชน พุทธมามกะ พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า ควรจะอยู่ด้วยกันรักษากัน ในพรหมจรรย์ของเรา ไม่ให้เดือดร้อน ไม่ได้ไปกล่าวเตือนติเตียน มีอะไรก็ต้อง บอกสอนผู้น้อยก็ต้อง ฟังคำอธิบายของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ต้องฟังคำอธิบายของผู้น้อยเหมือนกันต้องให้ลบ ซึ่งกันและกัน ควรที่ให้โอกาสแก่กัน จึงได้อยู่ร่วมกันมาตลอด ไม่มีเวาะแว้ง กันแต่ประการใด ท่านทั้งหลายควร เข้าใจในพุทธศาสนาในพระสงฆ์ ไม่ได้บังเบียดกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความเจริญ ท่าน พุทธชน ที่พระพุทธองค์ แต่งตั้งและสั่งสอนเอาไว้นี่ให้เคารพผู้อาวุโส นับถือผู้อาวุโส ผู้อาวุโสก็ต้องให้เกียรติ ให้สิทธิ์แก่ผู้น้อย ผู้เล็กลงไป ไม่ได้กล่าวโทษโอดอ้าง บอกกล่าวว่าร้ายแก่กัน ควรสั่งสอนด้วยธรรมะ มีจริยธรรม มีบุญมีกุศล ที่ประพฤติปฏิบัติด้วยกัน วันนี้สมควรแก่เวลาขอท่านทั้งหลายสาธุชน จงเข้าใจในหลักธรรมพุทธสั่งสอน ของพระพุทธมีพระภาคเจ้า ที่เอามา สั่งสอน และมาบอกกล่าว บรรยาย ให้แก่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้เข้าใจและรอบรู้ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทจงมีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนทุกท่านสวัสดีเจริญพร